ครับวันนี้เราอยู่ที่วัดเขา สุวรรณคีรีนะครับ เดี๋ยวเราจะไปขึ้น เขากันนะไปไหว้ พระนอนครับ วันนี้เป็น งานประจำปีของทางวัดพอดีเลยนะครับ ประเพณีขึ้นเขาเผาข้าวหลามครับ คนเยอะมากเลยฮะ ตอนนี้ 10 นาฬิกาเอ้ย 17 นาฬิกาครับ
พระยามะ
นี่ครับพี่สกาย
สาธุโนพันเต
เดินมาถึง หน้าหลวงพ่อทันใจแล้วนะครับ
ภิกขุสังโฆ อิมานิ สังฆทานานิ สะปิวารานิ ปฏิคหาตุ
คนเยอะมากเลยไป
ตัมหากัง
หลบรถด้วย
ทีฆรัตตังขอถวายแด่พระสงฆ์
นี่ครับหน้าหลวงพ่อทันใจนะครับ
ขอพระสงฆ์จงรับ ซึ่งสังฆทาน
ที่เรามาประจำนะ
พระประของที่เป็นบริวาร
วันนี้เป็นงานของวัดครับคนเลยเยอะหน่อย
ทั้งหลายเหล่านี้เพื่อประโยชน์
พี่สกายไปนู่นแล้ว
และความ
ไปเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นเขากันเลยนะครับ คนเยอะมากเลยครับ
สาธุอายุวันโนสุขังพลัง
พี่สกายเอาไปนู่นแล้ว
ให้มีพละกำลังแข็งแรง
ตอนเจ้านายพ่อก็อุ้มอยู่นี่นะ ไปเดี๋ยวเราจะไปดูตรงบันไดขึ้นเขาอีกทีครับ
ชุดต่อไป
นี่พระศรีวลีนะครับ โอ้ฮะ ทางขึ้นเขา ถ้าใครมาช่วงเย็นๆนี่จะไม่ร้อนนะฮะ เพราะพระอาทิตย์ตกแล้ว
โตภควตาธัมโม
นะครับ
ธัมมังนัมสสามิ กราบสุปฏิที่กราบซะ
นี่นะครับ
ปิดทองเสร็จแล้วก็กราบซะกราบพระรัตนตรัยนะ ปิดทองพระปิดตรงไหนอ่ะปิดทองพระเลือกปิดเอา
ตีละคตีละครังอยู่นู่นนะครับ
เลือกปิดเลือกปิดปิดหลวงพ่อแก้วปิดหลวงพ่อโสธรปิดหลวงพ่อสังกัจจยนะปิดหลวงพ่อศรีวลีเลือกเอา
เอา ค้อนคืนสิ
เลือกเอานะ
ครับจุดส่งคืนค้อนครับ
สาธุญาติโยมร่วมกันนะจะขึ้นเขาก็มาปิดทองกันก่อน
ค้อนไหลไปนู่นแล้ว โอ้โหไปแล้ว
จ้าปิดทองหลวงพ่อปิดทองพระปิดทองพระจ้าเพื่อเอาลืมเตรียมไปด้วยถ้าจะขึ้นไปนะ
แม่อยู่นู่นนะแม่ นะครับคนครับ นี่นะครับพระราหูฮะ อยู่ทางขึ้นเขาครับ
อย่างน้อยอย่างน้อยใครจะเตรียมตัวก็เข้าห้องน้ำไปก่อนเลย
แต่พระอินทร์นะ นี่นะครับป้าย ทางขึ้นเขาครับก็จะเขียนว่างานประเพณีขึ้นเขาเผาข้าวหลามนะครับ ทุกวันที่ 15 ค่ำเดือน 3นะครับของทุกปีครับ โน่นพี่สกายไปนู่นแล้ว ขึ้นไวมากครับ นี่ฮะคนก็จะ เดินตีระฆังขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะ โอ้ครับ ทั้งขึ้นทั้งลงเยอะมากเลยครับ นี่นะครับพี่สกาย ตีระฆังมาแล้วไป แม่ไปไหนละ แม่ขึ้นไปแล้ว นี่นะครับสกาย แม่ขึ้นไปนู่นแล้ว ไป เดินไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวก็ถึง นู่นนะครับ พี่สกายนะเอาจะได้ลงก่อน ปึ๊บปึ๊บ นี่ครับ อันนี้จะสุดบันไดช่วงแรกแล้วนะครับ โอเคนำพ่อไปก่อนเลย นี่นะ พี่บอกว่าพี่จะนำขึ้นไปก่อนครับ ครับ
เนี่ยเดินทางนี้
แม่ขึ้นไปก่อนแล้วนะตอนนี้ นี่นะครับ จะมองเห็นทางเรียบแล้ว เดินไปอีกหน่อยก็จะเจอบันไดช่วงที่สองอีกนิดนึงแล้วก็ถึงพระนอนครับ นี่นะครับเดินมาเจอบันได อีกช่วงหนึ่งแล้วนะ พี่สกายก็ถึงบันไดนู้นแล้ว เราตามไปดูครับ
การศรัทธาบุญ
เจ้านายเก่งจังเลย
เวลา
นี่นะครับ เดินมาสุดบันไดแล้วนะจะถึงแล้วครับ
ในขณะนี้เป็นเวลา 18 นาฬิกา
โอ้โห เจ้านายเหนื่อยไหม
เป็นเวลา 18 นาฬิกา
พี่สกายอยู่ไหนเอ่ย
เป็นเวลา 18 นาฬิกากับอีก 3 นาที
อ้าว ตามพี่สกายก่อน
8 นาฬิกาอีก3 นาทีโดยประมาณ เวลานั้นใกล้เข้ามาทุกขณะทุกขณะดังนั้นเวลานั้นใกล้เข้ามาทุกขณะทุกขณะ
เจอแล้วเจอแล้วไปแล้ว
ที่เรานั้นน้อมใจที่จะทำบุญที่ยิ่งใหญ่ เราจะจุด แสงประทีปนะครับให้พระติดเพลงที่สวยนะวันนี้เดี๋ยวดูนะเดือนเพ็ญที่สวยนะครับขึ้น15 ค่ำ
นี่ครับ เดินสุดละครั้งเอ้าพี่สกายอยู่นี่แล้ว
นะครับดูนะครับนี่สำหรับทางด้าน
อ้าวเดินขึ้นมาถึงแล้วกินน้ำไหมล่ะ
สำหรับทางด้านนกนะครับนั้นก็มาเป็นสักขีพยาน
โอ้โหนะครับ
นะครับ เริ่มหนาตาขึ้นมาแล้วเริ่มหนาตาขึ้นมาแล้วนะ เริ่มหนาตาขึ้นมาแล้ว ช่วงนี้บันทึกภาพได้เลยนะครับสำหรับทางด้าน
นี่ครับทางนี้ก็จะมองเห็นวิว ที่คมเกตเวย์นะฮะ
พระอาทิตย์นะครับก็อ่อนล้า
โอ้พระอาทิตย์กำลังจะตกเลย
เริ่มจะ สลงลงแล้วนะ
ไปดูกันฮะ
ครับครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับครั้งหนึ่งในชีวิตบันทึกภาพนะครับบันทึกภาพขึ้นมาอยู่บนสวงสวรรค์ครั้งนี้นะครับขึ้นมาอยู่บนสวงสวรรค์
นี่นะครับพระอาทิตย์กำลังจะตกดินแล้วนะ
นี่ในด้านนี้เลยนี่บันทึกภาพนี้นี่คือดวงอาทิตย์เนี่ยบันทึกภาพข้างหลังตู้เนี่ย ยินดีต้อนรับสายทานศรัทธาบุญ
ตรงนี้ก็ กำลังก่อสร้าง
ทุกท่านนะครับ
มหาเจดีย์นะครับ
ด้านบนนะด้านบนนะครับบูชาปิดทองขอพรองค์พระปฏิมากรพระนอนพระองค์ใหญ่องค์โตอยู่ด้านบนนะด้านบนนู้นด้านบนนู้น
นี่ฮะ อันนี้ผ้าสีแล้วแม่
นะครับด้านบนนู้นนะอ๋อเดี๋ยวบันทึกภาพไว้ทางนี้ก่อนนะวันนี้ท่าศรีสุวรรณคีรี
พี่สกายอยู่นู้นครับ
นะครับในด้านนี้นะครับเพื่อบรรจุสารีริกธาตุ
เดี๋ยวแม่บูชาผ้าสีมาก่อน เดี๋ยวเราเอาผ้าสีไปผูกที่นู่นนะ
ของ สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับทางด้านนี้
โอ้ครับพี่สกายแอคท่าเลยนะ จะถ่ายรูปให้พี่สกายแป๊บนึงครับ
ตามศรัทธาบุญทุกท่าน
อันนี้เป็นเสาเอกนะฮะ
เราจะเพิ่งรีบเดินทางกลับนะครับจะเพิ่งรีบเดินทางกลับทุกท่าน
เสาเอก ฝั่งนู้นเสาโทนะครับ
ในเวลา นะครับเวลา 19 นาฬิกากับอีก 45 นาที เราก็จะประกอบพิธีนะครับเวียนเทียน
นี่ พิธีนะครับ
นะครับเวียนเทียนทักษิณารอบนะรอบฐานองค์พระปฐม
โอ้
เขต
นู่นนะพี่สกายถึงนู่นแล้วครับ
เวียนเทียน รอบ
เรากำลังจะถึงพระนอนแล้วนะครับ
พระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระครูประหลัด สิทธิวัฒน์
คนมาไม่ขาดสายเลยนะครับ
กนัน เนี่ยท่านเจ้าวาดนะครับท่านได้มาบอกไว้ ให้โฆษกนั้นบอกพี่น้องที่จะร่วมเวียนเทียน ในค่ำคืนนี้ท
นี่ครับพระนอนอยู่ในศาลานี้นะ
ี่ปฐมเจดีย์ด้านล่าง เหมือนปีที่แล้วก็ได้เวียนเทียนกันด้านบนเสร็จแล้วแวะลงมา
ไปเลยไปดูพระนอนเลยอีกที ครับพี่ครับ อ๋อทูบทำบุญดอกไม้
ไม่ขึ้นไปก็
ธูปทองนะ เอามาเอาตังค์กับพ่อนี่
รับบุญกันก่อน นะเนี่ยตรงนี้นะครับดอกไม้ธูป
นี่ครับพระนอนนะฮะ
ทอง ธูปทองดอกไม้
เปิดไฟแล้วก็
บูชาพระกันก่อนไหว้พระขอพรให้ชื่นขอพุทโธจงปกป้องคุ้มครองทุกท่านทุกคนเถิด
สวยงามเลยนะครับ ครับพี่สกาย
เรียนเชิญกันครับมาร่วมบุญกันแวะกันก่อน
ครับ
นะมาทำบุญ นะเปิดประตูบุญที่ยอดเขาสุวรรณคีรี
ไป
ในคืนนี้ซึ่งเป็นคืนสุดท้ายของงานขึ้นเขาเผาข้าวหลามนะประเพณีที่เก่าแก่ของพี่น้องชาวจังหวัด
เอา ไปไปไหว้พระนอนกันครับ
ฉะเชิงเทราอำเภอพนมสารคามนะโดยเฉพาะพี่น้องชาวตำบลหนองแหนพระนอนองค์ใหญ่ที่สุดในภาคตะวันออกนะองค์ใหญ่ที่สุดแล้วภูเขาทองนะครับสุวรรณคีรีแห่งนี้ก็เป็นภูเขาที่สูง
นี่นะครับ พี่สกาย จุดธูปครับ บูชาพระนอน ทางโฆษกบอกว่าเป็นองค์พระนอนองค์ใหญ่ที่สุดในภาคตะวันออกนะฮะ
นะ ความยาวถึง718ขั้น
นะครับ
นะถ้านับขึ้นมานะครับตอนนี้นะพี่น้องก็ไม่ไกล
ครับพี่สกาย
นะไม่ไกล นะครับสังฆทานด้านบนก็เชิญกัน นะจุดแรกเลยเปิดประตูบุญด้วยบูชาดอกไม้ธูปทอง
นี่ครับพี่สกายก็อยู่ทางนี้นะครับ
เทียนอยู่ด้านบนพี่น้องจุดไว้แล้วนะครับพี่น้องขึ้นไปด้านบนกันได้
แปะทองรอยพระพุทธบาท
นะ
นี่นะ
สาธุสาธุ พี่น้องมากันก็เรียนเชิญกันท่านจะแลกแบงค์ร้อยเป็นแบงค์20ก็ได้อยู่จุดให้
ไหนแปะเสร็จหรือยัง นี่ว่า แปะทองให้หลวงพ่อโสธรนี่
นะ เรียนเชิญกันครับพี่น้องท่านสาธุชนคนใจดี นะผู้มีจิตศรัทธาตั้งจิตมาจะเอาแลก100 บาทครับ รับไป ครับปัจจัยใส่ลงไปในบาตรอธิษฐานซะก่อน ยื่นแบงค์มาเลยเอา 200
ไปครับ หยอดเหรียญทำบุญพระประจำวันเกิดนะ
เชิญครับให้แลกได้นะบริการพี่น้องเลยเนาะบริการให้เรียบร้อยพี่น้องจะได้มีเงินได้เตรียมไว้ทำผู้ในปีที่ 2 แล้ว
ครับ หยอดทุกวันเลยนะ แปะทองให้พระนอนนะครับ
ก็ได้พี่น้องกันนะตู้ทานด้านบนนะครับ
ไปพี่สกายไปตีคองแล้วครับ
นี่พี่น้องรับกันไปคนละชุดละชุดลูกหลานมาให้ทำบุญด้วย
ค้อนหนักมากนะ ไปตีที่ตีดังไหม
นะ ขึ้นทางด้านนู้นก็ได้ขึ้นทางด้านนี้ก็ได้ทางนี้จะแน่นพี่น้องขึ้นด้านทางลาดเลยแล้วก็เลี้ยวขวาตรงนั้นจะว่างอยู่ไหมครับ
หยิบค้อนมา ตีไหวไหมนั่น เอ้ย โอ้โหดังๆ
ตรงนั้นจะเห็นที่ว่างอยู่ ตรงนี้ขึ้นไปก็จะไปรอตรงบันได
<laughs> ค้อนใหญ่กว่าคนนะครับ
พี่น้องหลบไปทางด้านซ้าย
ไปสาธุ
ไปซ้ายทางนี้แล้วเลี้ยวขวาเข้าไป จุดธูป
ไปครับ เราก็ไหว้พระนอน
บูชาพระรัตนตรัย นะ
องค์ใหญ่นี่เสร็จแล้วนะเดี๋ยวเราจะเดินลงกันไปแล้วครับ
ด้วยดอกไม้ธูปเทียนเทียนนั้นจุดไว้ให้แล้ว
ไปพี่สกายเราเดินลงไป
อยู่บน ด้านบนวิหาร นะ
ครับ
นี่เรียนเชิญเจริญศรัทธา
นะครับ
ปีนึงก็จะมี2 คืน 2 วัน 2 คืน
เราไหว้พระนอนเสร็จแล้วนะครับ
ว่า
เราจะเดินลงเขากันแล้วนะ
ปี
พี่สกายก็ไปนู่นละ
ประเพณีขึ้นเขาเผาข้าวหลาม
โอ้ เปิดไฟแสงสีสวยงามมากเลยนะ
เชิญนะครับใครจะบูชา
ประเพณีตรงนี้ก็สืบทอด
ดอกไม้
นี่ครับ
กันมาตั้งแต่บรรพบุรุษ
ธูปเทียนเพื่อเวียนเทียนนะครับก็ตามกำลังศรัทธาจะมีเจ้าหน้าที่ของเรา
สถานที่ก่อสร้างมหาเจดีย์ ศรีสุวรรณนะครับ
ชาวตำบลหนองโล
คอยดูแลนะครับเพราะว่าด้วย เชิญจ้ะ
นี่นะครับ
ก็บูชาดอกไม้ธูปเทียนตามกำลังศรัทธา
ทางลงนะ ทางลงเขาพี่สกายรอดูแล้วนะ
ก็มีดอกบัวตั้งมีเจ้าหน้าที่เราคอยอำนวยความสะดวกอยู่เชิญนะครับท่านที่ยังไม่ได้ต่อแบงค์เติมบุญก่อนจะลงก็เรียนเชิญต่อแบงค์เติมบุญต่อโชคต่อลาภต่อวาสนา
เสื้อสีฟ้านะครับ มืดแล้วนะเดี๋ยวเราจะขอตัวกลับบ้านแล้วนะครับ
ต่อมงคลให้แก่ตัวของเรากันก่อนจ้าเชิญเจ้าค่ะเชิญจ้าเชิญจ้า
นี่นะโอ้โห
ท่านใดยังไม่ได้เป็นเจ้าภาพผ้าป่าลอยฟ้า
คนต่อคิวกันมาเยอะเลยนะฮะ
ก็ขอเชิญนะครับคืนนี้
สำหรับคลิปนี้เราก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ
ก็เป็นคืนสุดท้ายแล้วจ้า
จบที่ประเพณีขึ้นเขาเผาข้าวหลาม
เชิญเจ้าค่ะ
ที่วัดสุวรรณคีรีนะครับตำบลหนองแหนอำเภอ
ผ้าแพรก็อยู่ด้านบนนะครับบูชาผ้าแพร
พนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทราครับ
ชื่อนามสกุลของท่าน
ฝากกดติดตามด้วยนะครับ
ถ้าจะให้ดีต้องเอาสองผืนหรือว่าสองเส้นชีวิตเราจะได้ไม่เสียไม่จะ
สวัสดีครับ